แผนงานศูนย์ขับเคลื่อนผลงานวิจัยด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สู่การนำไปใช้ประโยชน์ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช มีวัตถุประสงค์หลัก ห้า ข้อ ได้แก่ การประเมินผลกระทบ ผลสัมฤทธิ์ การวิเคราะห์โอกาส และการนำไปใช้ประโยชน์ ขับเคลื่อน ผลักดัน ถอดบทเรียน และขยายผล รวมทั้งบริหารจัดการฐานข้อมูลการใช้ประโยชน์ กิจกรรมในโครงการเป็นการประเมินโครงการวิจัยที่ได้รับทุนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเตรียมความพร้อมของข้อมูลโครงการวิจัยที่ได้รับทุนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินการประกอบด้วย สาม ส่วนหลัก รวม แปด กิจกรรม มีผลการดำเนินการดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การประมวลผลภาพรวมข้อมูลโครงการวิจัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการประมวลผล สี่ หัวข้อ ประกอบด้วย ข้อมูลทั่วไปของโครงการ ผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบ โครงการวิจัยที่ได้รับทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งสิ้น เก้าสิบหก โครงการ งบประมาณจัดสรรรวม สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปดสี่ ล้านบาท แบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่มเรื่อง ได้แก่ พี เอ็ม สองจุดห้า Zero Waste ก๊าซเรือนกระจก ทุนท้าทายไทยด้านการบริหารจัดการน้ำ ขยะ ภัยแล้ง และอัตราการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ ในภาพรวมพบว่าโครงการที่มีการร่วมทุนกับภาคเอกชนมีเพียง หก โครงการ คิดเป็น หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกลุ่มเรื่อง Zero Waste ขยะ และอัตราการสูญเสียแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติ ส่วนอีก สี่ กลุ่มเรื่องนั้นไม่มีการร่วมทุน สัดส่วนของผลผลิตที่ส่งมอบของทุกกลุ่มเรื่องมากกว่าผลผลิตที่ตั้งเป้าคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของโครงการที่มีผลลัพธ์อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเพียงกลุ่มเรื่องก๊าซเรือนกระจกที่มีผลลัพธ์เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากงานวิจัยส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับพื้นฐาน ทั้งนี้พบว่าผลผลิตเกือบครึ่งหนึ่งก่อเกิดประโยชน์ในเชิงนโยบายและเชิงสาธารณะและเชิงวิชาการ ส่วนเชิงเศรษฐกิจมีเพียงส่วนน้อย ผลผลิตส่วนมากถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหน่วยงานภาครัฐและภาควิชาการ ส่วนภาคประชาชนและภาคเอกชนมีเป็นส่วนน้อย ยกเว้นกลุ่มเรื่อง Zero Waste ที่มุ่งเน้นให้ภาคธุรกิจและเอกชนนำไปใช้ประโยชน์เป็นหลัก และกลุ่มเรื่องทุนท้าทายไทยด้านการบริหารจัดการน้ำที่เน้นให้ภาคประชาชนนำไปใช้ประโยชน์ สัดส่วนของโครงการที่ก่อเกิดผลกระทบเชิงบวกอยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่ สอง การประเมินระดับความพร้อมทางเทคโนโลยี ที อาร์ แอล และทางสังคม เอส อาร์ แอล ระดับความพร้อมทางเทคโนโลยีหรือ ที อาร์ แอล มีทั้งหมด เก้า ระดับ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม คือ กลุ่ม หนึ่ง งานวิจัยพื้นฐาน ที อาร์ แอล หนึ่งถึงสาม กลุ่ม สอง ต้นแบบห้องปฏิบัติการ ที อาร์ แอล สี่ถึงห้า กลุ่ม สาม ต้นแบบภาคสนาม ที อาร์ แอล หกถึงเจ็ด และกลุ่ม สี่ สิ่งส่งมอบผ่านการทดสอบ สาธิต ใช้งานจริง ที อาร์ แอล แปดถึงเก้า ผลการประเมินพบว่ากลุ่มเรื่องทุนท้าทายไทย ด้านการบริหารจัดการน้ำ และกลุ่มเรื่องภัยแล้ง มีระดับความพร้อมทางเทคโนโลยีค่อนข้างสูง โครงการกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความพร้อมทางเทคโนโลยีอยู่ในกลุ่ม สาม ต้นแบบภาคสนาม ส่วนกลุ่มเรื่องอื่นๆ ได้แก่ พี เอ็ม สองจุดห้า Zero Waste ก๊าซเรือนกระจก และขยะ โครงการกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความพร้อมทางเทคโนโลยีอยู่ในกลุ่ม สอง ต้นแบบห้องปฏิบัติการ ในขณะที่กลุ่มเรื่องอัตราการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ โครงการกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีความพร้อมทางเทคโนโลยีอยู่ในกลุ่ม หนึ่ง งานวิจัยพื้นฐาน และ สอง ต้นแบบห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่า โครงการที่มีระดับความพร้อมทางเทคโนโลยีในกลุ่ม สี่ สิ่งส่งมอบผ่านการทดสอบ สาธิต ใช้งานจริง มีเพียง สี่ โครงการ คิดเป็น สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ระดับความพร้อมทางสังคมหรือ เอส อาร์ แอล มีทั้งหมด เก้า ระดับ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่ม หนึ่ง งานวิจัยพื้นฐาน เอส อาร์ แอล หนึ่งถึงสาม กลุ่ม สอง งานทดลองในห้องปฏิบัติการ เอส อาร์ แอล สี่ถึงหก และกลุ่ม สาม มีการทดสอบและนำไปใช้ทางสังคม เอส อาร์ แอล เจ็ดถึงเก้า ผลการประเมินพบว่าในภาพรวมของทุกกลุ่มเรื่อง โครงการ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระดับความพร้อมทางสังคม เอส อาร์ แอล อยู่ในกลุ่ม หนึ่ง งานวิจัยพื้นฐาน กลุ่ม สอง งานทดลองในห้องปฏิบัติการอยู่ในช่วง สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่ม สาม ที่มีการทดสอบและนำไปใช้ทางสังคมแล้ว มีเพียง สาม โครงการ จากกลุ่มเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งคิดเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งนี้มีข้อสังเกตว่างานวิจัยทั้งหมดในกลุ่มเรื่องก๊าซเรือนกระจก ยังมีระดับความพร้อมทางสังคมอยู่ในขั้นพื้นฐาน